เป็นไงพี่น้องมาตัว หลังจากที่หิมะมันเศร้าตกพี่น้องเมืองน้ำแข็งพี่น้องจ้ะ เมืองน้ำแข็ง เมืองทางอันทางผ้าห่มโอ้ทางอัน มันนั่นเก็บผ้าโอ้เก็บบนนั่งแนวนั่งไหมพี่น้อง มึงมันตกมันแตก มึงดูน้ำแข็งพี่น้อง ใบไม้ต้นไม้ไม่น้อยพังเบิดเลยมึงดูพี่น้องนู่น น้ำแข็ง ต้นไม้พังเบิดมึงดูพี่น้องดอกไม้ กระจุงกระจายเลยพุ่นน่ะมึงน้ำแข็งกองจริงเพียงอยู่พี่น้องมึง พุ่น เมืองพี่น้องบ่เคยพอเคยเห็นน้ำแข็ง ปาดมึงนายแม่มีแตะกอนใหญ่ๆพี่น้องมึงดูพุ่น ฟาดปกเปกปกเปกปกเปกลงมาเป็นคนฟาดของเอาฟาดอันหิน พี่น้องจ้า
Fiyat gar nicht auf.
สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคน เมืองฝนตกน้ำแข็งพี่น้องประเทศออสเตรีย ได้ยินเสียงว่าพี่น้องน้ำแข็งนี่นี่ เกิดมาแม่น้อยบ่เคยเห็นเคยพอพี่น้อง ทั้งฟ้าห้องแม่น้อยไทยให้เมืองเด้อพี่น้อง เมืองน้ำแข็งพี่น้อง มีแต่ก้อนทั่วกำปั้นนี่พี่น้อง ฟาดสังกะสีปุ่มปั๊มปุ่มปั๊มอยู่ว่าเป็นสังกะสี ได้ยินบ่พี่น้อง ทั้งหลังคาพุ่นน่ะ พี่น้องเอ้ยเกิดมาพี่น้องบ่เคยเห็นอีพ่ออีแม่ข่อยกันแม่นบ้านเฮานี่เลย สังกะสีพังเบิด มีแต่ก้อนใหญ่ๆพี่น้องมึงดูพุ่นน่ะ ฟังเสียงเอาพี่น้องฟังเสียงเอา ทั้งฟ้าห้องแม่น้อยเฮ็ดให้เบิ่งเด้อจ้ะ เออฟัง ไฟกระดับกันพี่น้องเอ้ย มองพี่น้อง น้ำแข็งล้วนๆเลยจ้ะนี่น้ำแข็งล้วนๆเลย มันก้อนน้ำแข็งไงพี่น้องให้เบิ่งซ้ำนี้แม่น้อยย่านทั้งฟ้าห้อง